ทีมงานหลกกล้า สี่คน คุณยาย มื้อวานนี่บ่ให้ขึ้นมา เพราะว่าบ่มีคนขึ้นมาก็เลยบ่ให้ขึ้นมา เพิ่นขึ้นมาสองมื้อนั่น มื้อนี้เพิ่นก็เลยขึ้นมา เพราะว่าเขาเจ้าขึ้นมาหลกกล้า จนแปนเอิดเติดพี่น้อง ในหั่นน่ะ ฮกบ่หาฮก แถวคันสระลาวกวาดลาวจูดเบิด ใบไม้ก็จนบ่มี สวัสดีท่านผู้ชม สบายดี สบายดียามแลงพี่น้องจ๋า ตอนบ่าย 3 โมงกว่า มื้อนี้ลาวกวาดแล้วก็จูด จูดแล้วก็ขุดอีก
สบายดี บ่ก้นแน่ บ่แน่น่ะ คือกะนี่ จับบ่ เนี่ยเอาก้นที่อยู่นั่น ก้นนั่น
แล้วเอาแบบบ่ให้มันเกิดเลย ทั้งถาง ทั้งจูด ทั้งสับ ทั้งขุด
เงามันออก เฮาค้างค้างแล้วก็ก้นดึงเงามันกองไว้ก่อน ไปไงยังเซาะอีก
ยอมรับคุณยาย
หากมันก้นยังไงออก
ขึ้นมาแต่เช้าหั่นบ่ยาย
บ่นะส่งแต่เช้า มาส่งเขา โอ้ย
พุ้นลาวกวาดจูดเต็มอยู่ เป็นกองเป็นกองอยู่ บ่ว่าอยู่สวนใด เจอคุณยายเข้าไป ยิ่งกว่าเครื่องตัดหญ้า นี่แล้วกวาดแล้ว แล้วก็จูด บรรยากาศดีดีพี่น้อง อยู่เถียงฝั่งนี่ มื้อนี้ก็แบ่งเป็นสองทีม ทีมดำนาแน่ก็ 10 กว่าคนพู้นเด้ ดำนา ทีมหลกกล้ามีสี่คน คนงานสอง แล้วก็แม่น้องเหมย แล้วก็ยายลุน เอาคือห้าคน ผู้ใดลงมา สาววัน แล้วก็สาววัน ดำนาก็หลายคนอยู่ ลุงเลินแน่ อำมาลา บ่าวอ่อย สาวหลอย ยายรวย น้องเหมย ยายบุญ พ่อน้องเหมย ไถนา แล้วก็คนงานอีกสี่คนเนาะ คนงานหลกกล้า แล้วก็คนงานดำนา พู้นคนงานดำนา บรรยากาศดีดีพี่น้อง อยู่ใต้ฮ่มค้อ ลมเย็นๆ คุณยายลาวก็มากินข้าวอยู่นี่แหละนี่กับข้าว ติบข้าวแล้วก็บักม่วงสุกลาว แล้วก็แกงหน่อไม้ ลมเย็นๆ อยู่ฝั่งนั่นน่ะ เบิดกล้าสามไฮ่แล้ว ของยายรุ่นไฮ่หนึ่ง ก็เลยขึ้นมาหลกกล้าอยู่ฝั่งนี้เนาะ ฝั่งนี้ก็กล้าสี่ห้าไฮ่ ต่อไปก็ได้ขึ้นมาหลกกล้าฝั่งนี้ เขาเจ้าดำอยู่ฝั่งนั้น ฝั่งนี้ก็สิได้ดำรอบสุดท้ายเนาะ ทีมงานหลกกล้า แต่ว่ากล้าฝั่งนี่หังกะตก ได้ประมาณ 20 มื้อ 20 กว่ามื้อ แต่บ่ฮอด 24 25 เด้ แต่ว่ามันก็ยาวไวพอสมควรอยู่ ทีมดำก็ดำ ทีมหลกกล้าก็หลก
ให้ตะกร้าพ่อยจ้า กล้าบ่หยาบ
หลกง่ายบ่
ง่ายจ้า
พ่อยแฮง
บ่ได้ยากเด้ นอนแจ๊กๆ แล้ว
สวัสดีจ้า คนงานเจ้าอยากหลกกลางคืนนี่นะ อยากหลกสอดแจ้ง
เอาสิเอาไฟโซลาร์เซลล์มาไว้
บ่เป็นหยัง สิเอาโซลาร์เซลล์มาให้ ผ้าห่มหมอนก็สิเอามาให้ มานอนหลกโลดอยู่เถียงฝั่งนี้
ผ้าห่มบ่ให้ ให้เขานอนเฝ้าเงาเชือกนะ นอนใต้ก้องเชือกนี่แหละ ใต้กกเชือกนี่แหละ
นอนใต้ห่มข้อ บ่เฮ้ย ดังไฟอูดอยู่พื้นอยู่กับพ่อ
เอาแล้วเอาน้ำนั้นใส่มาเนี่ย อ๋อ เป่งจากไฮ่นะมา ที่มันหลกง่ายนะ มันบ่ได้แช่น้ำ น้ำมันแห้ง
จ้า จ้า พันธุ์พ่อยจ้า
แม่นบ่ มันเป็นนำพันธุ์มันบ่
สบายดีพี่น้อง นั่น หลกบ่ทันได้เตะนะ เห็นแจ๊กๆ เลย กล้าพ่อย พ่อยแห้ง
หลกง่ายพี่น้อง
มีกำลังใจกล้าพ่อย
กล้าพันธุ์ใหม่ ปีนี้ได้พันธุ์เข้ามาใหม่ อันนี้มันดอแล้วมันงันซะ ใส่ปีแรก แทบสิบ่ได้เตะพี่น้อง หลกมายันฮากมันขาวโลด
หล่อนคือหล่อน ฮากก็ยังจะแค่
เนาะ ฮากก็บ่ยาว
พ่อยก็พ่อย
มันเป็นนำพันธุ์ข้าวเด้พี่น้อง ถ้าเป็นพันธุ์ข้าวอันขาวหอมนะผัด หยาบก็หยาบ ฮากก็หลาย หลกยาก มื้อนี้เฮาบ่ได้เตะนี่ แทบสิบ่มีดิน นี่ เตะง่ายๆ บ่แม่นเฮาได้ฮอด 300 แล้วบ่แห้ง
บ่แม่นหยัง มันพ้อกล้าพ่อยแล้วมันซึมดูอันนี้นะ มันเฮ็ดได้มันก็หลกง่ายอยู่แล้ว มันหลกได้อยู่แล้ว มันก็เลยซึมดู
เหมาพี่น้อง เพราะว่าหลกหลายก็ได้หลาย เพราะว่าจ้างเป็นมัด เอาผู้นี้บ่เอาดำติ เอาหลกกล้าติผู้นี้
จักมันสิผ่านบ่ผ่าน ทดสอบ ฟังผ่านเบิ่งมื้อแลงนี่แหละ มื้อจะว่า ดำบ่จักเจ็บแอวว่าซั่น ยังจมเจ็บแอวอยู่
อันหมู่น่ะขี้คร้านหลกกล้าก็เลยพากันไปดำเบิด แต่ว่าลาวน่ะ ลาวหลกกล้าเบิ่ง ลาวว่าเป็นตาสิได้หลายกว่าดำ ลาวว่า เออ ได้ข่าวว่านางแหงโม้ว่าได้มื้อละ 2-3 แสน แต่ว่าลาวหลกกล้าลาวได้หลายกว่าคนงานดำนาเด้แต่ละปี ปีที่แล้วได้จักล้านก็แหง ได้ 3 ล้าน เคยได้บ่พี่น้อง เงิน 3 ล้าน จักมื้อปีที่แล้วมานะ
เถิงอยู่เลยเนาะ 2 ทิตย์บ่
ฮอดบ่ 2 ทิตย์
ฮอดอยู่ 10 กว่ามื้อ
ประมาณ 10 กว่ามื้อนี่แล้ว
กาโล อันกา 1,500
12 มื้อ คือว่าเป็นแล้วเนี่ยแล้วนะ
ลาวมีหน้าที่อันหลกกล้ายันแล้วดำนาพุ้น
มือเราเพื่อเมื่อจะเลือดย่อยเลือดย่าง
ใช้เนี่ยแต่กามันอ่อน
ใช้แต่กาน้อยมันกา
น้อยก็หลกเบิดมื้อเบิดเว็น มือมันก็ทอดได้ บ่ใส่ถุง
ลาวทดสอบเบิ่งว่าลาวสิอันนั้นบ่ ถ้าลาวเจ็บแอวลาวก็สิกลับไปดำนาอีก แต่ว่าดำนามันบ่ได้ใช้แฮงหลายเนาะ มันก็ดำไปเรื่อยๆ แต่ว่าได้เท่าส่ำเก่า แต่ว่าหลกกล้าผัดมันใช้แฮงหลาย คันเฮาหลกหลายผัดได้หลาย อันนี้ทีมงานถอนกล้า เบิดกล้าสามตาสามไฮ่แล้ว ได้กล้าจักร้อยรวมเบิดนะ
จักบ่ได้นับเลย ตัวลกตาลุ่ม
ตัวเองลกตาพวกกลุ่มนั้นได้ 122 มัด
ตาใหญ่น่ะหลายร้อยอยู่แล้ว ตาลุ่มนะมันใหญ่
มีละ 400
มีละ 400 ปลาย
มันถี่กว่านะ
เออ มันถ้าถี่ ถี่กว่าตาเพิ่น มันก็ตาใหญ่กว่ากัน มีละ 400 ปลาย
ปีแล้วเพิ่นก็หลกกล้ากับแม่น้องเหมยสองคนเพิ่นนี่ล่ะ ปีนี้ยายรุ่นแล้วแล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นก็เลยมาซอย มาลกกล้าฝั่งนี้ได้จักมัดละแห้งมื้อนี้ ยังบ่ทันได้มัดบ่ ยังบ่ทันได้นับ แต่ว่าลกก็แยกไผแยกมันเด้พี่น้อง เห็นบ่ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ ดีแต่บ่ค่อยแดดพี่น้อง เสื้อแขนยาวก็บ่พากันใส่ ลาวว่ามันอึดอัด แท้จริงลาวก็มีแต่เสื้อแขนยาว แต่ลาวบ่ใส่ อึดอัดลาวว่า หมวกก็บ่ใส่ ยาวยาว เอาลองเบิ่งดู ระหว่างคนอันถอนกล้ากับคนดำนา ไผสิไวกว่ากัน สิไหวอันคนดำนาบ่ คนดำนาหลายคน ลกกล้าสิทันบ่ เนาะ กล้ามันลกง่าย มันก็สิลกทันอยู่ คันกล้าลกยากกะ กล้าบ่พอนาอีก
น้ำเขามันหนีบ่ทัน มันอยู่ตามใบเขา
แท้จริงนะมันแห้งเด้พี่น้อง อันนี้ก็ปล่อยน้ำจากไฮ่นามาเนี่ย ปล่อยเขา นี่ พวกนี้แห้ง บ่ได้ขังน้ำไว้ พอสิลกแล้วจั่งปล่อยน้ำเข้า คันบ่มีน้ำก็สิได้สูบน้ำในสระใส่ ในสระน้อยนั่นก็มี แต่ที่เหลือก็มีน้ำเบิด
สิบ่ขังน้ำใส่กะ เพราะว่าขนาดขังน้ำใส่มันโกด
ลกกล้าก็แล้วแต่ผู้ถนัด บางคนก็สินั่งลกคือนางแห้ง เมื่อยแล้วเพิ่นก็นั่งลก แต่ข้อยนั่งลกบ่ได้ มันช้า มันบ่ไปบ่มา คันยืนลกไคแน่ไวกว่า ดีแต่กล้าลกง่ายพี่น้อง ลกมาแทบสิบ่มีดินติดเลย
ผู้สาวลกจนแล้วบ่
ผู้สาวลกขาให้หนึ่งจนแล้วบ่โง่มา เพิ่นยังบ่แล้ว
ได้เลยแฮะ ลกลกแล้วให้จะไปลกกะให้เขาก็ทำความสะอาดทำอะไรก่อน
ลาวใส่ลาวใส่ นั่น แทบสิบ่มีดินติดเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าก็เตะออกแน่ พอเป็นพิธี คันกล้าโปดลกยากอะ ยากบ่ได้ฮอดกล้า ฮากมันยาว ดินมันหล่ม อันนี้ก็สิเป็นนำพันธุ์ข้าวเนี่ยที่มันลกง่าย เพราะของยายรุ่นน่ะก็ลกง่าย อันไฮ่สุดท้ายเพิ่นน่ะ แต่ว่ากล้าปีนี้ก็สิเหลือเนาะ เหลืออยู่ ตกหลายหว่านหลายกว่าเก่า หว่านเผื่อไว้ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ลกของยายรุ่นแหน่ไฮ่หนึ่ง แล้วมันสิมาเหลือฝั่งนี้
เหลือไว้ให้คนงาน ใครได้ก็ลกเอา
บัดเมือเลยสิเอาเมือบ่แห้ง
ใครอยากได้ก็เอา
สิลกกล้าเมือว่าซั่น
ใครสิลกเอาก็ลก ปันกัน ใครสิเอามาดำ
สิเอากล้าขึ้นรถโดยสารเมือบ่ สงสัยสิได้เมือส่งเพิ่นอีกแล้ว เพราะเพิ่นสิเอากล้าเมือปีนี้ กล้าเพิ่นน่ะน้ำท่วมตาย แต่ว่าแต่ละปีอะ ทางบ้านเขาเจ้าน่ะน้ำมักท่วมเนาะ เขาเจ้าเลยดำนาอันหล้า ช่วงนี้เขาเจ้าบ่ได้ดำเด้ เขาเจ้ามารับจ้างแล้วกลับเมือพุ้น เขาเจ้าจั่งไปดำนาเขาเจ้า ดำก็ดำเฉพาะนาโนน ลกเป็นคู่เป็นคู่ไว้แบบนี้ เพราะว่ามัดหนึ่งน่ะมันใส่ นี่สองกำเนาะ นี่ มัดกล้า นี่ มันก็ยาวอยู่เด้ล่ะ กล้าฝั่งนี้มันตกได้จักมื้อ อ๋อ ก็ประมาณ 23 มื้อ
เรียกกันคนละมื้อละมื้อ
นี่เป่งน้ำจากนี่มานี่ ฝั่งแถวนี้สิมาดำรอบสุดท้ายเนาะ นั่นแหละพี่น้องจ๋า มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแต่เพียงเท่านี้ ไปแล้วท่านผู้ชม สบายดี วันนี้ก็ได้อันยายรุ่นมาลกกล้าซอยเนาะ
คืนเฮ็ดเวียก